สวัสดีครับ วันนี้ก็จะมากด ลองคันเบ็ดนะครับใน Lazada ในราคาถูกนะ ว่า มันจะเป็นยังไงบ้างเพื่อเอาไปรีวิวตกปลาช่อนตกปลากระพงบ่อนะครับ ก็จะมาลองสั่งให้ทุกคนดู อันนี้ก็ลองเลือกสเปคที่แบบราคาที่น้องๆจับต้องได้นะครับ นี่มี179บาทนะครับแล้วก็มีปลายางเนาะซองละ35บาท ก็คือเผื่อไว้ลงบ่อกระพง งบไม่เกิน200ครับ ลอง ไปดูกันตอนของมาเลยแล้วกันครับไป
นะครับ แล้วก็ของก็มาเป็นที่เรียบร้อย ของมาเรียบร้อยแล้ว เราจะมา unbox เลย ฉีกเลยแล้วกัน ดูว่าของเราได้มาเป็นยังไงบ้าง เฮ้ย มีตะกร้อมาให้ มีเหยื่อปลอมมาให้ มีกระดิ่งมาให้ด้วย คือตกปลานิลก็ได้แหละมั้ง ดูจากชุด นี่เบอร์200หรอ ใช่ไหม ถ้าอย่างนี้เบอร์200 made in China เนาะใช่ ตอนแรกผมนึกว่ามันน่าจะนาน ขนส่งน่าจะนานนี้ นี่แบบ เฮ้ย แบบหุบได้เลยด้วย ยาวเท่าไหร่เนี่ย ก็โอเคอยู่นะ ผมขอยืด อุ้ย อ่อนปุ๊บไปเลยอะ น่าจะตกปลาช่อนได้อย่างเดียว น่าจะอาจจะเป็นคันตกปลาช่อน เดี๋ยวผมค่อยเอาไปรีวิวในคลองหมายคลองให้อีกทีสำหรับน้องๆที่แบบว่าอยากรู้นะ เพราะว่าอันเนี้ยผมว่ามันพกพาไปได้แล้ว ผมลองวัดเวทคันดูก่อนนะ อันนี้เวทคัน โอ้ปลาช่อนได้สบายเลยนะครับ ปลาช่อนได้สบายเลยนะ ปลาช่อนได้สบายมาก นี่รุ่นนี้ นะน้องๆคนที่แบบ อยากตกปลาแต่งบไม่เท่าไหร่เงี้ยเนี่ยผมมารีวิวให้เลยเนี่ยแล้วเนี่ยดีมากปลายอ่อนนะ ใช้ได้นานนะผมว่า ถ้าเอาไปพันไกด์พันอะไรเงี้ยน่าจะใช้ได้ ยาวอยู่พันไกด์พันอะไรหน่อย มันก็สมราคาของมันนะฮะ ดูด้าม เฮ้ยด้ามเปิดออกมาได้ปะใส่ safety ได้ใช่ไหมเนี่ยถ้าเปิดได้อย่างนี้ เอาไว้ใส่ safety ป่ะ เดี๋ยวมาดู มาดูรอกกันมาดูรอก โอ้โหรอกตัวเดิม ตัวที่แล้ว ผมจะถ้าเป็นรอกตัวเนี้ยผมจะโมนะผมจะเอากาวอะหยอดเอาไว้ตรงนี้เลย เนี่ย เอากาวหยอดไว้ตรงนี้เนี่ยช่วงนี้ เอากาวมาหยอดไว้ก็คือล็อกไว้เลยอะ ก็คือล็อกไว้เลย แต่ผมถนัด ผมถนัดซ้าย ประกอบเข้าไปก็ตกได้เลย ประกอบเข้าไปแล้วตกได้เลยมันตกได้หลายประเภทมากเลยนะตัวนี้ มันตกได้หลายประเภทแหละ ตกปลานิลก็ได้นะมันก็ถือว่าอยู่ในงบที่แบบว่าน้องๆที่สามารถเล่นได้ เออไหนดูดิมีเสียงมีเสียงป่ะ เฮ้ยมีเสียงนะ มีเสียงด้วยอ่ะ <laughs> นี่ อันนี้นะที่ผมเคยรีวิวไปนะงบ250ใช่ป่ะ อันเนี้ยแค่160กว่าบาทแล้วไหนดูเหยื่อปลอมที่เขาให้มาก็ไม่ได้น่าเกลียดอะไรนะมีทุ่นมีอะไรครบ เฮ้ย มีตะกั่วด้วยนะมี stopper ด้วยอ่ะมาดูก่อนเลยนี่ตะกร้อตกปลานิล ตาเบ็ดเบอร์11นะฮะ ตะกร้อตกปลานิลนี่นะ มีกระดิ่งมาให้ แล้วก็ตะกั่ว20กรัม ตะกั่ว20กรัมนะอันนี้ตะกั่ว20กรัมนี่ก็เป็น stopper สายเอ็นเบอร์ใหญ่หน่อย stopper แล้วก็เฮ้ย ทุ่นนี่ก็ แจ๋วอยู่นะ เราว่าลอยน้ำก็โอเคอะ และนี่นะครับกบยาง โอ้จริงๆจริงๆนะ กบยางนี่ ไม่ต้องอะไรหรอกยี่ห้อไหนมันก็กินมันอยู่ที่วิธีแบบว่าคนเล่นนะจริงๆยี่ห้อไหนมันก็กินเนี่ยยี่ห้อไหนเดี๋ยวผมเอาไปลองตกให้ เนี่ยผมว่าได้ชัวร์เบ็ดก็โอเคแข็งนะตกปลาช่อนได้ชะโดน่าจะเอาไม่อยู่ชะโดน่าจะเอาไม่อยู่แต่ตาเบ็ดแข็งอยู่ เห็นไหมแข็งอยู่นะ ผมว่าดีนะไม่น่าเกลียดไม่น่าเกลียด แล้วอันนี้ผมสั่งเพิ่มมาก็ที่ทุกคนเห็นนะในคลิปก็คือ ปลายางผมจะเอาไปตกปลาจะลองเอาไปลงบ่อกระพง ผมจะลองไปเอาชุดนี้นะไปลงบ่อกระพงนะ ผมก็อยากรู้ว่าเฮ้ยกระพงมันจะกินเปล่าผมเลยเลือกราคาแบบว่าอันนี้มาเนี่ยเขามี ทำไอ้นี่ด้วยแบบว่าให้เราไปช่วยเขาแบบว่ากด ช่วยเขากดอ่ะให้5 ดาวอะไรเงี้ย ว่าของดีไหมเฮ้ยมาซอง ปลาซองนี้นะ ไซส์เหรอถ้าไซส์น่าจะ 1.5 นิ้วตัวนี้ 1.5 นิ้วนะตัวเล็กเอาผมกล่าวว่าเท็กซัสได้อันเนี้ย ตาเบ็ดเบอร์1ตาเบ็ดเบอร์1นี่ได้เลยไม่น่าเกลียด ที่ผมเคยรีวิวนะว่าซองละไม่กี่บาทเนี่ย ซองไม่กี่บาทจริงๆเนี่ย30 กว่าบาทได้แล้วกี่ตัวเนี่ย30 กว่าบาทตกนี่1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ตัว 10 ตัว ตกตัวเท่าไหร่อ่ะตัว4 บาท ตกตัว4 บาท ที่อื่นซองละ120นี่ซองละ40 กว่าบาท ไม่เลวไม่เลวสำหรับนักตกปลาที่อยากตกปลานะผมที่ผมเคยลงคลิปตกปลาช่อนกับคันราคา100งบไม่เกิน250ประเด็นคืออะไรวะมีแต่คนถามผมซื้อที่ไหนซื้อที่ไหนคือตอนนั้นผมแจกไปแล้วผมแจกของไปแล้วเนี่ยชุดเนี่ยผมแจกให้น้องที่ลพบุรีไปก็มีเซ็ตคันแล้วก็เซ็ตเหยื่อปลอมมาแจกให้น้องเขาไปน้องเขาอยู่ลพบุรีเนาะเขาก็อยู่อ่างเก็บน้ำอยู่อะไรอย่างเงี้ยแหละผมก็เลยแจกเขาไปสำหรับคนที่อยากสั่งซื้อผมก็บอกวิธีสั่งซื้อไปครับก็ยังไงก็ ฝากแล้วกันฝากเป็นการ กดไลค์กดติดตามเอาไว้แล้วกันเพราะว่าถ้าเกิดช่องผมติดตามครบ 1,000 คนแล้วคนดูครบ4,000 ชั่วโมงอ่ะผมจะสามารถเปิดไอ้นี่ได้รายได้ครับใน YouTube ยังไงก็ฝากเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับเดี๋ยวเรื่องรีวิวออกไปตก คลิปเดี๋ยวผมออกไปให้อีกคลิปหนึ่งเดี๋ยวผมทำให้คลิปหนึ่งโอเคนะชุดนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันโอเคครับ